เออ เดี๋ยวจะเปิดพัดลมใส่พายุละ
ว่าบ่อย ว่า
โอ้ย ของป้าบิมเสียแล้ว มานี่ เปิดพัดลมดีกว่า เปิดพัดลมละ คนอะไรไม่รู้กลัวพัดลม เดี๋ยวจะเปิดพัดลมละ ปลั๊กไฟไปไหนเนาะ เออ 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 รีบคืนเลย ไอ้ปิ๊กบ้านกะ ปิ๊กไปหาใคร อ่ะ โทรหาโมโมไหม เออ ใครปิ๊กบ้านจะเปิดพัดลมใส่ ใครปิ๊กบ้าน หันหน้าพัดลมแล้ว เอา เอ้ย จะเปิดพัดลมใส่ละ
นี่ พัดลมเปิด เอาเหรอ
เอาไหม
เอาก่อ พัดลมใหญ่ เอาก่อ
ไม่เอา มาอยู่นี่ ไม่ต้องกลับบ้าน
เอ๊ะ อะไรเลย เอ๊ะ จะไปไหน
ไปดูนะคะว่าคุณแม่ทำอะไร พีท อันนี้ข้าวโพดนะคะ เตรียมไว้เพื่อที่จะปลูกปีหน้านะคะ ส่วนพี่ผู้ชายคนนี้นะคะกำลังเตรียมตอกเพื่อที่จะไปมัดฟางข้าวนะคะ จะใกล้เวลาเก็บเกี่ยวแล้วต้องเตรียมตอกมัดฟางข้าว จะได้ง่ายต่อการยกการขายนะคะ นี่นะคะ มีอุปกรณ์มีเครื่องมือในการเสียบ ในการผ่านะคะ มันก็จะไวขึ้น สมัยก่อนอะเขาใช้มีดนะคะ ค่อยๆ ผ่าไปทีละเส้นทีละเส้น เดี๋ยวนี้นี่คือใส่เข้าไปแล้วก็ดึงออก นี่นะคะ ถ้ามันติดขัดเราก็แค่ตอกมันลงกับพื้น ตัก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  <laughs> อันไหนที่มันไม่สวยนะ มันก็จะออกมาเป็นเส้นเล็กเส้นอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะทิ้งนะ ก็ประมาณนี้นะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาค่ำนะคะ พี่เขามาช่วยงานพ่อแม่ได้ ช่วงกลางวันพี่เขาไปทำงานของเขาไป โอเค บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ